ตัวจริงคุ้มกว่าไปเฮ้ย ทำไมวะทำไมเออ เออว่ะเนี่ยเออเป็นเราเราก็เลือกกอดตัวจริงมาเออ เออเอาเอาเอาไปเลยเอาไปเลย นี่นะพี่แนะนำนะหนูก็เอาเก้าอี้ซักผ้ามาวางไว้ข้างหลังนะเจาะหน้าเชอรีนแล้วเอาหน้ายื่นใส่ไว้นะเอ้ยเลิศ <laughs> ลำดับต่อไป ได้รับ standee จากอ้นครับผม อ่านะครับ อ่าอันนี้อาจจะ die-cut มันไม่เรียบร้อยท่านสามารถไป die-cut หว่างขาอะไรเองได้ที่บ้านนะจ๊ะเอาล่ะ ผู้โชคดีได้แก่ หมายเลขอะไรเขาอยู่อยู่ข้างนี้หนึ่งหนึ่งสี่จิตตานันวงนิยมกิจครับ ใครอ่ะ ใครจ๊ะใครจ๊ะยกมือนะจ๊ะ จิตตานัน หรือว่ายกแล้วแต่ว่ามือไม่ไม่พ้นหัวเพื่อน อยู่ไหมจ๊ะ อ่าอ้าวแบกเธอ
ฉันจะไม่ท้อ
อ่า body surf มาเลยจ้ะ
ฉันคือคนร้องเพลง